สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอสินค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นปลอกแขนกัน UV รุ่น MBK01 ขาว BK02 ดำ BK03 โทนสีผิว BK04 ชมพู BK05 สีฟ้า BK06 ม่วง และ BK07 สีเทา จะมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด 7 สีเลยนะคะ สินค้าชิ้นนี้ป้องกัน UV ได้ 99% UPF 50 บวก ช่วยลดความเสี่ยงของการถูกแสงแดดเผาไหม้ฝ้ากระและมะเร็งผิวหนัง และยังยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย สินค้าชิ้นนี้นะคะ การถักทอของเขาจะถักทอด้วยเทคโนโลยีพิเศษระบบ 3D ไม่มีรอยตะเข็บไร้รอยต่อเก็บเย็บขอบทั้งต้นแขนและปลายแขนไม่มีหลุดลุ่ยซับเหงื่อได้เป็นอย่างดีแห้งเร็วมากๆเลยนะคะ และยังยืดหยุ่นการใช้งานได้ดีด้วยค่ะ สามารถซักทำความสะอาดได้ง่าย ขนาดของรอบต้นแขนกว้างสูงสุด 200 มิลลิเมตร ขนาดรอบมือกว้างสูงสุด 150 มิลลิเมตร เหมาะกับทุกสภาพอากาศเลยนะคะ สินค้าทางร้านมีการรับประกันทุกตัว หากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และลูกค้ากดติดตามทางร้านด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ